โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ งานบ้าน ห้องเรียน นิทาน อีสป เรื่อง หมาจิ้งจอกตกบ่อ หมาจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินซุ่มซ่าม พลัดตกลงไปในบ่อน้ำลึก และพยายามตะเกียกตะกายจนเอื้อมเกาะขอบบ่อไว้ได้ ไม่นานนัก มีหมาป่าตัวหนึ่งเดินผ่านมา หมาจิ้งจอกจึงตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยดึงข้าขึ้นจากบ่อน้ำนี้ที ข้าจะหมดแรงอยู่แล้ว หมาป่าชะโงกหน้า ถามด้วยความห่วงใยว่า ทำยังไงถึงตกลงไปได้ล่ะ แล้วอยู่อย่างนี้นานหรือยัง ไม่มีใครผ่านมาช่วยเจ้าเลยเหรอ หมาจิ้งจอกพยายามควบคุมอารมณ์แล้วพูดขึ้นว่า ข้าก็หวังให้เจ้าช่วยนี่แหละ รีบดึงข้าขึ้นไปก่อนเถอะ แล้วข้าจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียดเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การลงมือช่วยเหลือย่อมดีกว่าเพียงคำพูดแสดงความเห็นใจ วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันกับงานบ้าน ห้องเรียน นิทาน อีสปค่ะ